Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
กับงานวันนี้จ้ามาร่วมจอยร่วมแจมเป็นไงบ้างคะ
ครับ Original Golf นะครับ ก็จริงๆเข้มก็ใส่เสื้อผ้าแบรนด์ Adidas อยู่แล้วแล้วพอมาเริ่มเล่นกอล์ฟช่วง
อืม
ปลายปลายโควิด ก็แบบลองตีลองอะไรแล้วชอบ แล้วก็ได้มารู้จักกับพี่ๆเขาก็ลองชวนมาที่ Adidas อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วันนี้ก็เป็นคอลเลคชันแบบใหม่เลย ซึ่งก็เลือกเข้มกับพี่แพนมา
อืม
พอได้ใส่ ฮะ แผ่นดินไหวอีกแล้วเหรอไม่ไหวนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ น่าจะ
ไม่ไหวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตกใจอ่ะต่อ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 
เหรอ อ๋อ ใช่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 แล้วก็เออ
เลือกเข้มกับพี่แพนมา
ใช่ใช่ก็ จริงๆก็อยู่กับ Adidas อยู่แล้วครับ
อืม
ได้ใส่ชุดก็ทั้งเสื้อผ้าทุกอย่างเลย เสื้อผ้ารองเท้าเข็มขัดทุกอย่างพอใส่แล้วมันก็รู้สึกว่าตัวเองก็เป็นโปรมากขึ้นเนี่ย
อืมอืม อืมซึ่งตอนนี้มีดีไซน์ที่มันทันสมัยเนาะ
ทันสมัยมากขึ้นใช่ครับทันสมัยมากขึ้น แล้วก็สีสัน
สีสันสดใส
คือมองไกลๆคือรู้เลยว่า Adidas แน่ๆ
ปกติเวลาออกกำลังกายเข้มเป็นนักออกกำลังกายอยู่แล้วเวลาเข้มออกกำลังกายเข้มเลือกยังไงบ้างเสื้อผ้า
เข้มต้อง match ส่วนใหญ่ match แต่ว่าทาง Adidas ที่ส่งมาให้ก็จะ match มาให้แล้วเรียบร้อย
อ๋อก็จะมีบอกให้
แล้วเราก็ชอบด้วย ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันมีคอลเลกชันแบบไหนมา ตอนนี้อัปเดตในเรื่องของเสื้อผ้าก็จะส่งมาให้ดู
อืม
ก่อนครับ
งั้นฝากเลยค่ะใครที่แบบสนใจ
ก็ใครที่สนใจนะครับผมสำหรับ
ช่วงนี้ละ คอลเลคชัน
คอลเลกชันใหม่ๆของ Adidas นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ช็อปทุกช็อปเลยนะครับผมตอนนี้ก็ผลิตออกมาเยอะมากๆ อยากให้ทุกคน ได้มา อยู่ในครอบครัวเดียวกันครับ
เป็นไงคะช่วงนี้เป็นหนุ่มผมยาวไปแล้ว
หนุ่มผมยาวไปแล้วครับ เพราะว่าถ่ายหนังก็ปิดไปเรียบร้อย แล้วก็รอโปรเจกต์ใหม่ เหมือนจะต้องแบบไว้ยาวเลยครับ
โปรเจกต์ใหม่ก็ต้องไว้ยาวอีกเหมือนเดิม
ใช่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 เออมันตัวละครค่อนข้างที่จะเซอร์
มันจะยาวขนาดไหนเธอ
เลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาเซอร์แค่ไหน
อ่า
ก็รอวัน fitting ใช่ครับ
เราก็เลยเจอไปก่อน
รอวัน fitting แหละว่าเขาต้องการแบบยาวมากน้อยแค่ไหน
ติดใจไหมคะพอเป็นอีกหนึ่งลุค
กลายเป็น
อืม
ชินทรงนี้แต่ว่าพอเข้าหน้าร้อนก็อยากตัดเหมือนกัน <laughs> เพราะมันร้อนมาก
แต่เห็นแฟนคลับไหมแฟนคลับไม่ชินกับเราเลย
ร้อนมาก ใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่าตัดผมกี่โมงจะเมื่อไหร่จะตัดสักที
<laughs> ตัดผมกี่โมงมา
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็คือยังไม่ได้แบบต้องรอโปรเจกต์นี้เสร็จถึงจะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่า ด้วยคุทานาคีก็ต้องไว้ยาว แล้วพอไว้ยาวแล้วเราก็เริ่มชินกับทรงนี้แล้วก็รอดูโปรเจกต์
อืม
ที่เข้ามาว่าเขาต้องการให้แบบยาวมากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าเกิดว่าแบบ
แล้วเข้มมีไปตอบ
ไม่ได้ต้องการยาวแล้วก็คงได้ตัดเปลี่ยนลุคไปอีกแบบหนึ่ง
แล้วเข้มมีไปตอบแฟนคลับบ้างไหมเวลาเขาถามเพราะคอมเมนต์เยอะเลย
ส่วนใหญ่จะบอกว่าผมหน้าเหมือนพี่แน็กชาลีแหละครับ
<laughs>
โอ้พอผมยาวแล้วเหมือนพี่แน็กอะไรเงี้ย
อ่ามีความเออพอดี
ผมก็อ๋อโอเคโอเค
แล้วเราคิดว่าเหมือนไหม
บางมุมบางมุมถ้ามองแบบแวบๆก็ดูเหมือนถ้าเกิดว่าทำทรงผมเดียวกันนะก็จะเหมือนครับ
มีการตอบการพูดก็คล้ายอยู่
ก็คล้ายๆอยู่
ใช่
แล้วเคยเจอ
ซึ่งคนก็เข้าไปในช่องพี่แน็กก็จะบอกว่าเป็นเข้ม
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
มีคนทักไหมเวลาแบบออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยแน็กชาลีแน็กชาลี
มีเขาส่วนใหญ่เขาจะพูดแซวแหละครับเขาจะแซวแซวว่าพี่แน็กพี่แน็กถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยครับพี่แน็กอะไร
เออ
เจอจริงๆอ่ะเจอภาวะแบบเนี้ยตั้งแต่เข้าวงการแหละ แรกๆก็หน้าเหมือนพี่หนุ่ม ศรราม
อ่าอ่า
หลายแบบหลายคนเนี่ยยังจนปัจจุบันก็ยังไม่ เหมือนตัวเอง
<laughs> มึนตัวเองกี่
เหมือนไป
มันตัวเองกี่โมง
โมง
เรื่อยใช่
มึนตัวเองกี่โมง
เหมือนตัวเองกี่โมง
เออเออเออ
เฉยๆครับมัน
เราเออ
ขำๆกัน
เราเนียนไหม
เราได้บอกเขาไหมว่าเอ้ย
ก็เนี่ย
เราเนียนเราเนียน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทักนี้หรือเปล่า
เป็นเขาเลยไหม
ก็เนียนครับผมก็อ๋อผมแน็กเองครับผมแน็กครับ
เออ
ใช่ชอบชอบชอบ
แล้วอย่างนี้มีคนทักเยอะขนาดนี้เราอยากอาจจะแบบไปหาพี่แน็ก ถ่ายรูปคู่กันหรือทำ
ที่
เออทำคอนเทนต์ไหม
คอนเทนต์คู่กันเลยไหม
มีก็มีบอกก็คุยกันเล่นๆตอนงานพี่ก้องว่าให้พี่ต้องเตทำบทให้เป็นบทแบบพี่น้องกันอะไรเงี้ยที่
อืม
อ่า
พัดภาค แล้วก็มาเจอกัน
เป็นภาพยนตร์
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ดีกว่า <laughs> ภาพยนตร์เลย
<laughs> เอาแบบจริงจังเลย
ก็คุยเล่นๆกันแหละครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีก็โอเคครับ
อืม
ก็ได้ลองเล่นด้วยกัน
อ่ะแล้วปีนี้ผลงานของเข้มมีอะไรบ้างหลังจากแบบเป็นอิสระแล้ว
ก็ยังมีกับสังกัดเดิมอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็มี on air ฟ้าพยับแล้วก็เมืองแก้วที่รอ on air แล้วก็รอพุทธานาคีน่าจะปีหน้าเลยครับ
อืม กับสังกัดเดิมก็ยังร่วมงานกันได้เหมือนเดิม
ก็ยังเข้าไปโปรโมทละครเป็นเรื่องปกติครับ ร่วมงานกันปกติ
มีช่องมาตามขายขนมจีบบ้างไหม
มีเข้ามาเรื่อยๆแหละครับแต่ตอนนี้ก็อยากแบบ อยากทำในส่วนที่ตัวเองอยากทำก่อนหลายๆอย่างพวกแบบงานฟุตบอลที่ทำทีมแล้วก็ดูแลตัวเอง พอปิดคุทานาคีก็ต้องแบบอัดในเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเรื่องนั้นเราแบบตากแดดหนัก
อืม อืมอืม
หนักมากอะไรเงี้ย พยายามครับก็พยายามพยายาม
เออเห็นเรา
แต่มันสังคมเรามันเยอะ
เออ
เราเป็นคนมีสังคมอ่ะแล้ว
มีเพื่อนเยอะ
วันเกิดแบบทั้งปีอ่ะ
เวลาว่างเนาะก็ไม่ค่อยมี
ใช่
หยุดเกิดกี่โมง
ใช่เลือกคบก็ไม่ได้ความลับเยอะกันเหลือ
แต่เห็นเราปาร์ตี้เยอะ
เออ
เกินใช่
เออ
ความลับเยอะ
ความลับไปเยอะสุด
แต่ละกลุ่มก็ จริงครับ
เออเออ
ในกลุ่มเราอะ
ทุกคนมีความลับหมดเลือกคบไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ อ่า
ใช่พอ
อืม
มันเลือกไม่ได้แต่ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแหละครับ
อืม
อืม
พยายาม ออกกำลังกายในเรื่องแล้วก็คุมเรื่องอาหาร
อืม
ในช่วงที่ถ่ายอยู่
อืม
ถ่ายเสร็จไปวันเกิดต่อ ออกกำลังกายเสร็จออกกำลังกาย
มีบอกมีบอก
เท่า
เพื่อ
ออกกำลังกายเสร็จไปเอาเข้าเหมือนเดิม
เดิม เท่ากับ
ออกกำลังกายเพื่อปาร์ตี้เลย
มีบอกเพื่อนไหมแบบว่า
เออ
เออ
งดชวนก่อนเดี๋ยวขอแบบจะเก็บ
เออสร้างร่าง
มีไหม
ร่าง
ทอง
มีไหม
สร้างร่างทองก่อน
ก่อนให้แฟนๆได้เห็น
มันตามถึงบ้านครับ มาเปิดประตูรอรับเลย คือไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
คือต้องไปเท่านั้น
แอบกลัวเรื่องสุขภาพบ้างไหมอะว่าบางคนบอกว่าพอดื่มมากๆอาจจะโทรมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ห่วงนะห่วงห่วงห่วงแต่ว่าก็เลี่ยงเลี่ยงเอาในรูปแบบของการดื่มมันก็ไม่ได้แบบ
เยอะ
ดื่มแบบหนัก
อืม
แบบทุกวันอะไรเงี้ยแต่ก็มีออกไปสังคมดื่มเอาสังคมบ้าง
อืม
อาทิตย์หนึ่งเราไปเข้าสังคมกี่วัน
7 วัน
<laughs>
เป็นคนมีสังคมนะ
ใช่ใช่
ไม่ปัดด้วยนะ
เพราะว่านับเป็นปีดีกว่า
เออ
เออ
ปีหนึ่ง 365
365 วัน
ใช่
วัน
ก็ไป
<laughs> แล้วเป็นปีหนึ่งเหรอ
เออ
เออ
พอเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนอ่ะเราจะมีความเป็นตัวเองคือเป็นปกติของผมอยู่แล้วเวลาแบบอยู่กับเพื่อนก็จะแบบสนุกสนานเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะแบบชอบอะไรขนาด
อ่า เออ
แต่คนชอบเราแบบนี้เยอะนะลุคแบบเอวหวาน
นั้นอะไรเงี้ย ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเป่าแคนให้ดูหน่อยค่ะเป่าแคนให้ดูหน่อยค่ะ
ขึ้นเวที
ผมจริงๆอ่ะเป็นปกติของผมแหละ
เออจริงๆเราเป็นหนุ่มจอยๆ
เต้นเต้น จอยจอยครับจอยจอยสนุก
ใจรักในเสียงดนตรี
ใช่ใช่แต่บางทีออกไปเจอคนอื่นข้างนอกเขาไม่เห็นฮาไม่เห็นตลกเลยผมอยู่กับเพื่อนผมผมถึงเป็นให้แบบอยู่ๆแล้วผมไปเต้นเนี่ยมันไม่ได้ แบบอยู่ๆแล้วผมไปเป่าแคนใส่เขาอย่างเงี้ย มันดูตลก
ก็ถ้าไม่อยู่กับแก๊งเพื่อนก็จะเป็นเข้มอีกคนนึง
อีกคนครับมันก็จะแบบปกติเราก็เป็นคนปกติเหมือนกับทุกคนแหละครับ
เออ
นึกออกไหมคือก็ถ้าเกิดว่าอยู่กับเพื่อนความสนุกมันก็จะเพิ่มขึ้น
อ่
อ่
ถ้าอยู่
า
า
คนเดียวเราก็จะนิ่งๆเงียบๆของเราอะไรเงี้ย
ก็คือจอยเวลาอยู่กับเพื่อน
<laughs> แต่ส่วนใหญ่เพื่อนอยู่กับเพื่อน
ก็อยู่กับเพื่อน
ส่วนเป็นจำนวนมาก
แต่จำนวนมากก็อยู่กันทั้งวันถ้าไม่ทำงานก็ไปอยู่เพื่อน
<laughs> ใช่ใช่
เออเห็นเมื่อกี้บอกมีทำทีม
ฟุตบอลใช่ครับ
อืมมันจริงจังขนาดไหนคะเธอ
ก็จริงๆก็ทำเพื่อให้เพื่อนๆได้มาเจอกันในทุกอาทิตย์แล้วก็รับงานในรูปแบบของการกุศลแล้วก็จริงๆตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะไปออก
อืม
ทำทีมเพื่อออกต่างประเทศแหละครับเตะกับประเทศเพื่อนบ้านกับไอดอลเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วโปรเจกต์อันเนี้ย
เริ่มรับงานปีนี้ก็มีงานฟุตบอลเข้ามาเยอะเยอะอยู่ครับก็เริ่มรับเริ่มอะไรเรียบร้อยมี
ในทีมมีใครบ้าง
อะไรนะ
ในทีมแบบมีเพื่อนๆแก๊งไหม
มีผมมีโลพี่เบนพี่มาสุ
อ่า
พี่ตะพี่แจ็คก็จะเป็นเพื่อนๆโซนๆนักแสดงใกล้ๆกันแล้วก็
อืม
เขาเรียกอะไรไอดอลเหรอเน็ตไอดอลอ่ะ
อ่าพวกเดดอล
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ต้องใช้เงินทุนเยอะไหมอ่ะ
ไม่เลยครับคือจริงๆก็มีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยด้วย
อ่าอ่า
มาสองตัวสามตัวอยู่ครับ
คือไปได้ไกล
ใช่ใช่ก็ทำเรื่อย
แล้วปีนี้จะเห็นไป
จะไปฟาดแข้งที่ไหน
ต่างประเทศไหม
ๆอะไรนะ
ปีนี้จะเห็นได้แบบไปประเทศเพื่อนบ้านหรือไปแข่งกับ ที่ไหนไหม
ก็ถ้าเกิดจริงๆอ่ะก็ รับสปอนเซอร์ไปเรื่อยๆก่อน รับสปอนเซอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็เตะในประเทศพอแข็งแรงแล้วเรามีพื้นที่หรือว่าสามารถติดต่อกับใครได้ก็คงได้ไป
แสดงว่าอย่างนี้เราหาเวลาว่างซ้อมกันยังไงบ้างคะ
ก็นัดเป็นทุกวันพฤหัสก็ไปซ้อมอะไรเงี้ยครับทุกวัน
จันทร์อังคารพุธ
ไปปาร์ตี้
ใช่ใช่ ปาร์ตี้
ศุกร์เสาร์
แสดงว่า
ปาร์ตี้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์
ประชุมกันบ่อยประชุมทีมกันบ่อยอยู่ใช่ไหม
เรื่อยๆเลยครับ
มันต้องคุยงานมันต้องคุยงาน
เรื่อยๆเลยครับ ใช่ก็โอ้โหต้องประชุมเรื่องฟุตบอลเนี่ย
อ่า
คุยได้ตั้งแต่6 โมงเย็นจน6 โมงเช้า
โอ้
ก็จะนั่งแบบตาแดงๆกันแล้ว
อ่า
ใช่ใช่
ชื่อทีมอะไรชื่อทีมอะไร
เรื่อยๆเลย
Star Butter ครับ
อ่า
Star Butter ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ